นิดนึงค่ะ เราพักโซนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ ติด ติดชายทะเลเลย นี่ค่ะ ก็จะบรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ ก็จะห้องก็จะประมาณนี้นะคะ
อยู่ตรงนี้นะบีบีตอนนั้น
นี่ โอเค นี่ค่ะ ก็จะมีอ่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ ด้านหน้าก็จะ เราเลือกพักกันที่ชั้นสองค่ะ จะได้เห็นวิว
พ่อรู้ป่ะแต่ก่อนเราอยู่
ทิว
เราอยู่ชั้นนี้
เขามองอ่ะ
เออตอนเนี้ยตอนนั้นที่มานั่ง
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ บรรยากาศได้เลย
ที่ตักปลาเยอะ
น้อง
รอบที่แล้วเราอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราลองขึ้นชั้นสองก็โอนะ ก็โอนะ วิวได้บรรยากาศดี บรรยากาศดีไหมคะคุณยาย
บรรยากาศดีดีอยู่
<laughs> ว่าไงคะ
อยากตักปลาอยากเล่นน้ำทะเล
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวลงไปเล่นได้
บ๊ายบาย